สวัสดีครับ ชายชาตโยดมหิรัญยติติเองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บูธของ Chevrolet นะครับที่งานมอเตอร์โชว์นั่นเองนะครับ ปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบสาม แล้วนะครับ กับ Bangkok International Motor Show สองพันสิบสอง นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับอยากจะพามาดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วของ Chevrolet เนี่ยนะครับปีนี้เนี่ยมีอะไรมาฝากกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว ไฮไลท์ของงานเลยทีเดียวนะครับ เป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทย และก็ครั้งแรกในโลกเลยนะครับกับ Chevrolet Trailblazer เปิดตัวแล้วก็จำหน่ายที่นี่ที่แรกในโลกนะครับ รวมไปถึงนี่ด้วยครับ Chevrolet Sonic นั่นเองนะครับ เป็นรถรุ่น subcompact นะครับที่จะมาตีตลาดเมืองไทยเร็วๆนี้กันแล้วนะครับ มาชมกันได้ก่อนเลยนะครับ เผยโฉมให้ได้ดูที่งานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นั่นเองนะครับ รวมไปถึงรถยนต์ของทางเชฟโรเลตนะครับหลากหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ทั้งโคโลราโดนะครับแคปติวานะครับรวมไปถึงครูซแล้วก็ อาร์ บี โอ ซี เอ็น จี ด้วยนะครับ เป็นกลุ่มพลังใหม่ประหยัดพลังงานกันด้วย เพราะฉะนั้นเราอยู่กันยาวนะครับ แต่ว่าอยากจะให้มากันให้ครบเลยทีเดียวเพราะว่าจริง ๆ แล้วมีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมายนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนานะครับจนถึงวันที่ แปด เมษายนนี้ และก็อย่าลืมแวะมาที่บูธของทางเชฟโรเลตด้วยนะครับที่บูธ เอ สิบสอง นะครับมีอะไรเยอะแยะเลยทีเดียวสาวๆสวยๆก็เยอะครับ